โอเคงานเริ่มกลับกันมาแล้วเนาะบางบางวงเนี่ยก็สมาชิกอาจจะไม่ครบวงนะครับเพราะว่าอาจจะแยกย้ายไปทำอะไรกันแล้วแต่นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการเล่นแทนหาคนมาแทนนะครับแล้วจะเล่นแทนยังไงให้ได้ดีนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ใช่วงประจำไม่ใช่ร้านประจำที่เราไปเล่นนะครับบางคนก็อาจไปเล่นแทนแค่แบบตำแหน่งเดียวนะครับไปแค่กีตาร์อะไรเงี้ยหรือว่าบางทีไปแทนทั้งวงเลยนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับถ้าเราอยากจะสามารถไปเล่นแทนได้เนาะคือเราต้องสร้าง connection แล้วนะครับแล้วก็มีการเก็บคลิปวิดีโอในการแสดงสดของเราเพื่อที่แบบเออหามืออยู่ดีมีโพสต์ขึ้นมาใน Facebook นะครับหามือกีตาร์แทนที่ร้านนี้นี้นี้อะไรเงี้ยขอคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีเหมือนยื่น ยื่น portfolio นะครับในการสมัครงานตรงนั้นไปนะครับเราต้องเตรียมไว้นะครับก็ เตรียมไว้ให้มันหลากหลายแนวหน่อยก็ได้เนาะเพื่อที่เอ่อ เวลางานแทนมันมาเนี่ยเราจะได้รับได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับ folk song อะคูสติกหรือว่าเต็ม band นะครับเอ่อเล่นแนวให้เพลงมันหลากหลายด้วยยิ่งดีนะครับผมทีนี้พอเมื่อเราได้ไปเล่นแทนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแทน ตำแหน่งเดียวหรือว่าแทนมันทั้งวงเลยนะครับก็ ไม่ควรที่จะไปเสียบ เนาะคือไม่ควรที่จะแบบอ๋อเล่น ดีจัดเลยนะครับทางร้านอยากให้มาลงแทนวงเดิมที่ที่เล่นอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่ควรจะไปเสียบเขาหรือว่า ถ้า วงเดิมมันจะเลิกอยู่แล้วหรือว่า สมาชิกในวงที่ไปแทนแค่ตำแหน่งตำแหน่งเดียวเนี่ยเขาจะเลิกอยู่แล้วอันนั้นก็แล้วแต่ลองคุยกันดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขายังมีมีคนที่ทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่เนี่ยพยายามอย่าไปเสียบนะครับเสียเครดิตเราด้วยนะครับไม่งั้นแล้ว ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยงานแทนเราก็จะน้อยลงนะครับถ้าเราเรายังอยากได้งานแทนอยู่นะทีนี้อันดับถัดมา พอเราได้รับไปแทนแล้วเนี่ย ปกติเขาก็จะมีบอกใช่ไหมว่าเอออยากได้แนวประมาณนี้เพลงประมาณนี้นะครับ เราก็เตรียมเตรียมทำการบ้านไปนั่นแหละนะครับทีนี้พอไปอยู่หน้างานจริงๆอยู่ที่ร้านแล้วจริงๆเนี่ยเราต้องดูบรรยากาศด้วยนะครับคือ ไอ้วันที่วงประจำเล่นเนี่ยกับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเป็น มันเป็นระยะเวลาที่ ห่างกันแล้วอ่ะคือมันมันไม่ได้แบบ เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับลูกค้าในร้านหรือว่าตัวร้านเองด้วยนะครับอาจจะเปลี่ยนแนวไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเตรียมเผื่อเพลงสำรองที่มันหลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับเพื่อที่ เฮ้ยให้มันเข้ากับบรรยากาศร้านเข้ากับลูกค้าที่เข้ามาไม่ใช่ว่า อืมเขาบอกไว้ยังไงเราก็ซัด ตามอย่างนั้นไปเลยนะครับมันอาจจะดีแหละนะครับก็พี่บอกมาอย่างนี้ผมก็เลยเล่นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดเนาะเราควรที่จะมีสำรองเพลงเอาไว้เผื่อในโอกาสหรือในเหตุการณ์ต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเองต้องเตรียมเพลงให้เยอะมากๆหรือใครที่แบบอยากจะเป็นมือปืนเนาะคือไปแทนในตำแหน่งเดียวๆอะไรเงี้ยเราอาจจะต้อง เตรียมเพลงให้เยอะแล้วแล้วก็ต้องเผื่อ transpose เปลี่ยนคีย์อะไรให้ได้ รวดเร็วคล่องแคล่วด้วยนะครับผมต้องฝึก skill ในด้านนี้ไว้ด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นเกร็ด นะครับในการที่เราจะไปเล่นแทนเนาะก็คราวหน้าจะเป็นเรื่องโชคดีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับส่งมาทาง inbox ก็ได้นะครับคอมเมนต์มาก็ได้คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ